สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและประเด็นที่สำคัญที่เราจะไปพูดถึงกันในวันนี้ก็คือกองทัพรัสเซียล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการต่อต้านการรุกของยูเครนในแคว้นเคิร์สอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพรัสเซียล้มเหลวในครั้งนี้และการที่ยูเครนได้นำสงครามเข้าสู่ดินแดนของรัสเซียสิ่งนี้จะสามารถกดดันให้กองทัพรัสเซียทำการเจรจายุติสงครามได้หรือไม่เดี๋ยวในวันนี้เราไปหาคำตอบในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้ออกมายอมรับเมื่อวันเสาร์ว่ากองกำลังของยูเครนกำลังทำการสู้รบในเคิร์สและกล่าวว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของเคียฟที่จะคืนความยุติธรรมให้กับประเทศยูเครนหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้ทำการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบมาตั้งแต่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ครับโดยคำปราศัยของเซเลนสกี้กล่าวว่าวันนี้ผมได้รับรายงานหลายฉบับจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดเซเลนสกี้เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในแนวหน้าการกระทำของเราในการผลักดันสงครามเข้าไปในดินแดนของผู้รุกรานผมรู้สึกขอบคุณกองกำลังป้องกันประเทศทุกหน่วยที่ทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จยูเครนพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถฟื้นฟูความยุติธรรมและกดดันผู้รุกรานได้ ซึ่งนี่ก็คือคำกล่าวของประธานาธิบดีของยูเครนนะครับก็คือพวกเขายอมรับตรงๆแล้วว่ายูเครนได้ทำการปฏิบัติการทางทหารในดินแดนของรัสเซียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัสเซียได้นำสงครามความตายและความเสียหายมาสู่ประเทศยูเครนซึ่งในครั้งนี้รัสเซียก็จะได้รู้แล้วว่ารสชาติของสงครามที่ชาวยูเครนเจออยู่ทุกวันมันเป็นอย่างไรครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายที่แท้จริงของกองทัพยูเครนว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ในการบุกครั้งนี้ครับ ยูเครนต้องการกดดันให้ปูตินเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพในเวทีระดับโลกตรงจุดนี้เราเท้าความกันนิดนึงนะครับโดยแต่ก่อนนั้นยูเครนก็เคยจัดการประชุมลักษณะนี้กับนานาชาติมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าในครั้งนั้นไม่ได้เชิญรัสเซียเข้าร่วมด้วยโดยข้อเรียกร้องหลักๆของยูเครนก็คือต้องการให้รัสเซียถอนทหารออกไปและคืนดินแดนทั้งหมดที่รัสเซียยึดครองอยู่ให้กลับมาอยู่ในฝั่งของยูเครนอันนี้คือเงื่อนไขสำคัญสำหรับการเจรจายุติสงครามอย่างไรก็ตามเงื่อนไขในจุดนี้ปูตินก็ไม่อาจยอมรับได้ ส่วนการประชุมเจรจาสันติภาพในครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นภายในปลายปีนี้ยูเครนต้องการเชิญรัสเซียให้เข้าร่วมด้วยแต่ว่ารัสเซียก็ไม่มีท่าทีว่าจะเข้าร่วมการประชุมในปลายปีนี้แต่อย่างใด เพราะว่าปูตินนั้นไม่อาจยอมรับเงื่อนไขของยูเครนได้โดยเฉพาะในเรื่องของดินแดนครับและนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยูเครนตัดสินใจครั้งใหญ่ในการบุกแคว้นเคิร์สถึงแม้ว่ายูเครนจะรู้ดีว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากเพราะรัสเซียเองก็จะต้องทำการตอบโต้กลับอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนแต่ทางฝั่งของยูเครนพวกเขาก็มั่นใจในกลยุทธ์การรบของตนนะครับโดยถ้าหากว่ายูเครนสามารถยึดดินแดนของรัสเซียได้มากๆมันก็จะเป็นวิธีการเหมือนกับเอาเกลือจิ้มเกลือในเมื่อรัสเซียต้องการดินแดนของยูเครนยูเครนก็จะยึดดินแดนของรัสเซียบ้างเป็นการกระตุ้นให้ปูตินนั้นต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาในที่สุดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปพูดถึงประเด็นที่สำคัญในหัวข้อที่ว่าเหตุใดกองทัพรัสเซียจึงล้มเหลวสำหรับการต่อต้านการรุกของยูเครนในแคว้นเคิร์สสาเหตุหลักๆก็จะมีดังนี้นะครับคุณผู้ชมหนึ่งเลยกองทัพรัสเซียไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการต่อต้านยูเครนในพื้นที่แห่งนี้แต่อย่างใดเราจะเห็นเครื่องจักรสงครามดัดแปลงของกองทัพรัสเซียได้จากขบวนคอนวอยของพวกเขานะครับซึ่งตัวอย่างนั้นก็จะเป็นยานเกราะแบบ บี เอ็ม พี ของรัสเซียได้ติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานเข้ามาแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นตัวดัดแปลงนะครับไม่ใช่อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อต่อต้านอากาศยานโดยเฉพาะ ดังนั้นประสิทธิภาพของมันก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ดีมากนักอาวุธหลายอย่างของกองทัพรัสเซียก็ถูกขุดขึ้นมาจากโกดังนำอาวุธเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วมาติดตั้งกับยานเกราะเพื่อใช้งานแบบแก้ขัดไปก่อนนอกจากนี้ยังมีระบบจรวดหลายลำกล้องแบบดัดแปลงอีกด้วยระบบจรวดแบบนี้มันไม่ได้มีความแม่นยำแต่อย่างใด สงสัยกองทัพรัสเซียนั้นต้องการที่จะถล่มเมืองของตนเองให้พังราบเป็นหน้ากองเหมือนกับที่เคยทำในยูเครนนั่นแหละครับและเท่านี้ยังไม่หมดกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียยังจะนำรถถังแบบ ที หกสิบสอง ซึ่งเป็นรถถังที่เก่ามากแล้วเอาไปยับยั้งการรุกของยูเครนในพื้นที่การสู้รบอีกด้วยทำให้ประชาชนรัสเซียต่างไม่พอใจกับการตอบสนองที่ล่าช้าของกองทัพอาวุธที่ส่งมาก็มีแต่อาวุธที่ไม่ค่อยมีความทันสมัยสิ่งนี้จะทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนชาวรัสเซียต่อกองทัพรัสเซียนั้นลดลงอย่างแน่นอนครับ สอง การเคลื่อนย้ายกำลังเสริมไปยังแนวหน้ากองทัพรัสเซียหวังผลในเรื่องการประชาสัมพันธ์มากเกินไปพวกเขาไม่ได้เบลอภาพ location ข้างทางทำให้หน่วยข่าวกรองของยูเครนสามารถตรวจสอบพิกัดได้และเราจะเห็นได้ว่าขบวนคอนวอยของกองทัพรัสเซียก็ได้ถูกซุ่มโจมตีเสียหายยับเยินไม่ใช่เฉพาะถูกโดรนแบบกามิกาเซ่ของยูเครนเข้าโจมตีเท่านั้นแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือพวกเขาถูกทหารยูเครนซุ่มโจมตีจากข้างทางโดยใช้ปืนเล็กระดมยิงอีกด้วยอันนี้แสดงให้เห็นว่าหน่วยรบพิเศษของยูเครนน่าจะทำการแทรกซึมเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ไกลมากเช่นกันครับ สาม การสรุปสถานการณ์การรบที่ผิดพลาดของกองทัพรัสเซียโดยนายทหารระดับสูงทำให้ความเข้าใจในการประสานงานการรบของกองทัพเกิดความคลาดเคลื่อนแอดมินยังจำได้สำหรับการบุกวันแรกๆกองทัพรัสเซียสรุปสถานการณ์การรบว่า สามารถทำลายทหารยูเครนได้เกือบ หนึ่งพัน นาย ทำลายยานเกราะได้จำนวน หนึ่งร้อยสอง คัน และสามารถขับไล่ทหารยูเครนกลับไปได้ทั้งหมด รัสเซียประสบกับชัยชนะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ พอกองทัพรัสเซียเร่งส่งกำลังเสริมเข้าไปในพื้นที่แบบไม่ได้ระมัดระวัง ก็ถูกทหารยูเครนซุ่มโจมตีแบบเละเทะไปเลยครับ สรุปสถานการณ์นะครับคุณผู้ชม กองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีข้ามพรมแดนรัสเซียแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งนี้ได้สร้างความอับอายแก่ปูตินหนักมาก นักวิเคราะห์ระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้ กองกำลังของยูเครนได้รับการสนับสนุนจากรถถัง ยานเกราะ และระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ได้ ทำการบุกโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียมากกว่า สามสิบ กิโลเมตร ทหารรัสเซียจำนวนมากยอมจำนน ยานเกราะ รถถัง เฮลิคอปเตอร์โจมตีถูกทำลาย ส่งผลให้พลเรือนของรัสเซียจำนวนหลายพันคน จำเป็นต้องอพยพออกไปจากพื้นที่ครับ สำหรับขอบเขตการสร้างความประหลาดใจของปฏิบัติการครั้งนี้ มันก็เปรียบเทียบได้กับการโจมตีตอบโต้กลับของยูเครนที่ประสบผลสำเร็จในช่วงของการยึดเมืองคาคีฟ และบริเวณพื้นที่เคอร์ซอนกลับคืนมาในปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ ทั้งนี้เราก็คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นมันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนกันบ้าง การเดิมพันในครั้งนี้ของกองทัพยูเครนถือว่าเสี่ยงมาก เพราะว่ายังไงกองทัพรัสเซียก็จะต้องส่งกำลังเข้ามาผลักดันอย่างหนักอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหากว่ายูเครนทำสำเร็จ โอกาสที่ยูเครนจะสามารถเจรจายุติสงครามได้ มันก็จะมีผลเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องนี้ที่จะทำให้ยูเครนนั้นไม่เสียเปรียบกองทัพรัสเซียมากนัก แอดมินก็คิดว่ามันคุ้มเช่นกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ